晚上好星期สายสวัสดิ์วันจันทร์นะคะ วันนี้มาบทที่ สิบแปด chapter หนึ่งกันค่ะวันนี้เรามาพูดในเรื่องของคำศัพท์ของร่างกายกันดีกว่านะคะ 身体生词身体生词แปลว่า身体แปลว่าร่างกาย生词ก็คือคำศัพท์เนาะคำแรกเลย眼睛眼睛เนี่ย眼睛คือตา แปลว่าตา ถ้าสังเกตดูเนี่ยตรงเนี้ยด้านหน้าของภาษาจีนตัวหน้าเนี่ยสองตัวเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสองขีดใช่ไหมมันก็จะเหมือนตาของคนอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้คำไอ้ตัวนี้คำหน้า แล้วก็เรียกแล้วก็เขียนตรงนี้ว่าเหยียนเหยียนจิงแปลว่าตา ต่อมาเหมยเหมาเหมยเหมา คือคิ้วเนี่ยคิ้วดูเหมือนไม่วาดมาให้ดูเหมยเหมาแปลว่าคิ้ว ต่อมา เอ๋อตัว เอ๋อตัว แปลว่าหู นี่ไงวาดหูไม่ดูเหมือนไหมนะวาดไม่เก่งนะก็เลยวาดแล้วดูไม่ค่อยออกว่าเหมือนหูนะอ่านว่าเอ๋อตัวนะ เอ๋อตัว แปลว่าหู ต่อมาปีจื่อปีจื่อแปลว่าจมูก เนี่ยภาพนี้ไงเหมือนจมูกไหม <laughs> ตรงเนี้ยสังเกตดูไหมภาษาจีนตรงเนี้ยที่เขียนเนี่ยตรงตรงกลางเนี่ยมันจะคล้ายๆกับจมูกคนนะเราก็เลยใช้คำพูดนี้เรียกว่าปีจื่อแปลว่าจมูก ต่อมาโขโขแปลว่าปากเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะก็เขาเป็นตัวเนี้ยถ้าสมมติไปดูในคำศัพท์เอ้ยเขาเรียกอะไรตัวอักษรจีนโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้คำพูดนี้ในการสื่อสารว่าปากนะว่าอ่านว่าโขแปลว่าปากเนี่ยอันนี้คือปากนะที่วาดมาให้ดูเนี่ยไม่ใช่ลิ้นนะเนี่ยปากทาลิปสติกให้ด้วยแล้วก็มีลิ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าวันนี้ก็เอาคำศัพท์ในเกี่ยวกับร่างกายมาฝากห้าคำนะคะครบแล้วค่ะเดี๋ยวฟังให้ดูพูดให้ฟังอีกรอบเหยียนจิ้งแปลว่าตาเหมยเหมาแปลว่าคิ้วเอ๋อตัวแปลว่าหู ปีจื่อแปลว่าจมูก โค แปลว่าปากเนี่ย ตา คิ้ว หู จมูก ปาก โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดถูกใจ กดแชร์ กดเพิ่มรายการโปรดได้นะคะ แล้วก็ถ้าในคลิปเรียวก็รบกวนช่วยกดดาวให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนจะได้ทำคลิปต่อไปได้อีกนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน chapter สองของ Shen ti sheng ci ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย